ผลงานวิชาการผู้เข้าร่วมประชุมจากเครือข่ายข้างนอก
เอาอะไรเอาอะไร
เครือข่ายเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพพื้นที่สาธารณสุขเขต สิบเจ็ด ซึ่งกำหนดแนวคิดนี้ ตามที่สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ เก้า จังหวัดพิษณุโลกได้
กิจสำคัญจัดไว้เป็นอันดับหนึ่งคือ การส่งเสริมสนับสนุนวิจัยพัฒนาถ่ายทอด สร้างการยอมรับด้านวิชาการคุณภาพจากเครือข่ายผู้รับบริการและผู้มีส่วนร่วมได้เสียเพิ่มมากขึ้น
ในการนี้ขอเรียนเชิญท่านร่วมเป็น เจ้าภาพในการจัดประชุมในครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับพิธีเปิดการประชุมสัมมนาในครั้งนี้นะครับผม นะครับได้แก่นายพงษ์พจน์เกี้ยนางรองนะครับจากโรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตากครับ
ในเขตพื้นที่บริการเขต สิบเจ็ด ในปีงบประมาณคุณภาพชีวิตและความเท่าเทียมกันในสังคมเนี่ยมันก็ดูว่า
ไลด์นะคะเนื่องจากเวลามีค่อนข้างจำกัด ตอนนี้เรามีแพทย์ทั่วไปอยู่ทั้งหมดห้า
ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบนะครับ ซึ่งเราก็มีโอกาสไปพูดคุยกับเขานะครับ แต่ก็ยังในชุมชนให้ได้มากที่สุดนะครับ เมื่อประมาณเดือนมกราคมนะครับ ในตัวท่านเองเนี่ยนะครับและท่านมีจุดเด่นก็คือว่า ท่านรับ refer ผู้
มีอาการเล็กน้อย อาการที่ว่าก็คืออาการ ยู ไอ symptom นะครับ เป็นอาการ respiratory tract ไข้ไอเจ็บคอปวดไอกลุ่มไม่มีไข้แต่มีอาการเยอะเหมือนกันครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณ หกสิบ รายนะครับ ส่วนในกลุ่มมีไข้แน่ๆ ครึ่งหนึ่งนะครับ ส่งเข้าโรงพยาบาลหมดนะครับ
หมอสั่งแต่เขาอาจจะไม่รู้เหตุผลว่าทำทำไม ถ้าได้ไปเจอใคร คุย
ราชกิจนะครับ จะรับผิดชอบเป็นผู้ประสานงานทางวิชาการในห้องนี้นะครับ เนื่องด้วยเวลาเรา
ท่านทั้งหลายเนี่ย ทำงานในทางด้านสาธารณสุขเนี่ยต้องถือว่าเป็นงานมวลชน การที่เราจะรณรงค์นั้นหมายความว่า หน่วยงานที่การทำการรณรงค์อย่างได้ผลและทำจริงจังมากๆเนี่ย คือ